สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพาไปชมนะคะ สภาพแวดล้อมของโรงเรียนแล้วก็ บริเวณในโรงเรียนนะคะ ที่เราสามารถจะเก็บภาพได้ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ตรง บริเวณตีนเขาอะค่ะ ที่เราจะขึ้นไปที่โรงเรียนนะคะ ด้านซ้ายค่ะ ก็จะเป็น แม่น้ำอะค่ะ แล้วก็ ด้านขวาค่ะ ก็จะเป็นพวกต้นไม้ พวกแบบเหมือนเชิงเขาอะค่ะ ที่เราจะขึ้นไปตรงนี้นะคะ โรงเรียนจะตั้งอยู่เหมือนประมาณแบบเหมือนเขาส่วนตัวค่ะ เหมือนบรรยากาศเหมือนพวกเขาใหญ่บ้านเราแบบนั้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ถึงหน้าโรงเรียนแล้วค่ะ ซ้ายขวานะคะ ก็จะเป็นบริเวณสถานที่จอดรถรับส่งนักเรียนนะคะ คือรถรับส่งนักเรียนเยอะมากๆค่ะ นี่นะคะ ถึงหน้าโรงเรียนแล้ว วันนี้นะคะที่เรามาคือบรรยากาศแบบว่ามีฝนตก มีฝนตกตลอดค่ะ ฝนตกปล่อยๆนะคะ ไม่ได้ตกหนัก ตกตลอดเวลา ตอนนี้นะคะมาถึงแล้วค่ะ การที่เราจะเข้าไปได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ต้องผ่านรปภ.ก่อนนะคะ ถึงแล้วจ้า ตึกที่เรารอคอยนะคะ ปกติเราก็จะดูผ่านโซเชียลตลอด วันนี้ดีใจมากค่ะ ได้มาถึงสถานที่ ที่ ที่เรา ฝันไว้ค่ะว่าเราอยากมาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะถึงแล้ว ด้านในนะคะ นี่จ้า นี่ค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะมีผู้ปกครองหลายๆท่านนะคะ วันนี้ก็คือจะใกล้วันเปิดเทอมแล้ว ผู้ปกครองหลายๆท่านก็จะแบบ มาส่งเด็กนักเรียนที่เป็นเด็กนักเรียนประจำอะค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้าของโรงเรียนเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ นั่งรถของทางโรงเรียนค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปที่ ตึกนอนของเด็กนักเรียนนะคะ นี่คือเข้ามาอยู่ในโรงเรียนแล้วนะคะ ซ้ายขวาก็คือเป็นสนามของโรงเรียนเลยค่ะ ด้านซ้ายที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นอาคารต่างๆค่ะของโรงเรียน แล้วก็ส่วนด้านขวานะคะ ก็จะเป็นสนามหญ้าใหญ่มากๆค่ะ ซึ่งจะเป็นสนามบอล สนามขี่ม้าอะไรเงี้ยค่ะ จะอยู่ทางด้านขวานะคะ นี่ค่ะ ปกตินะคะ ตรงนี้ก็จะมีรถกอล์ฟพาเรามานะคะ หรือถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็เดินกันเอา แต่วันนี้ฝนตกค่ะ ทางโรงเรียนก็เลยจัดรถยนต์ให้เราเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราดูด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายก็เดี๋ยวจะมีตึกเรียนค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตึกเรียนของนักเรียนนะคะ ก็จะแยกกันไปตามระดับชั้นค่ะ ว่าเป็น ตึกประถมมัธยมแบบนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นตึกเรียน น่าเสียดายนะคะ ที่ว่าฝนตกเราก็ไม่สามารถที่จะแบบเดินไปดูในสถานที่ ภายในตึกเรียนหรือสนามต่างๆได้นะคะ แม่ก็จะเก็บภาพในส่วนที่แม่สามารถเก็บมาได้นะคะ วันนี้ก็จะมี โรงอาหาร แล้วก็ หอนอนหญิงนะคะ วันนี้แม่จะเก็บภาพให้ดูตรงนี้นะคะ มาจ้า ถึงแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วค่ะ ด้านบนนะคะที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นโรงอาหารนะคะ ส่วนบริเวณรถที่จอดอยู่นะคะ ก็จะเป็นโซนของอ่าร้านอาหาร ร้านขนม แล้วก็ห้องพยาบาลค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปในห้องอาหารกันค่ะ วันนี้นะคะ ผู้ปกครองก็จะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามาส่งเด็กๆเข้าหอกันค่ะ ทางโรงเรียนนะคะ สามารถให้ผู้ปกครองค่ะ ทานอาหารได้เลยนะคะ เด็กทานยังไงผู้ปกครองสามารถทานได้เลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปตามหาลูกเราก่อนนะคะ เพราะว่าเด็กๆไม่ทราบค่ะว่าผู้ปกครองมานะคะ นี่จ้ะ เด็กไทยอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ นี่
นี่ตอนใส่กางเกงนะหนูเก็บเข้าไปในเสื้อโดนครูบ่นเลย
ทำไมอ่ะ
ใส่กางเกงก็โดนบ่น
อ๋อต้องเอาเสื้อออก อ๋อโอเคโอเค
เอาเสื้อออกถึงเรียบร้อย
อ๋อห้ามนุ่งทับ
ผมโดนตาเส้นเดียวเส้นเดียวโดนบ่น
เออ อ่ะโอเค อ่ะกินเลยลูกกินเลย
ก็คือ ก็คือหันหลังดิ ขัดจะโหลดดิ ก็คือแบบใส่ไมโลในนี้
แล้วนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของ อ่าด้านโซน บาร์ของอาหารนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีอาหารแยกไปทั้งมังสวิรัติแล้วก็เนื้อสัตว์นะคะ เขาก็จะแยกบาร์วางกันนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้เป็นพวกอุปกรณ์ช้อนส้อมจานชามนะคะ เด็กๆก็จะมาหยิบแบบนี้เลยจ้ะ คือจะบอกว่าถ้วยจานชามช้อนเขาคือแบบสะอาดมากนะคะ อันนี้คือบอกแม่ถูกใจมาก ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ พอหยิบเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อแถวตักอาหารได้เลยค่ะ ตามแต่เราต้องการนะคะ วันนี้คุณพ่อทานนี่เลยค่ะ โรตี โรตี แล้วก็วันนี้มีอะไรแกงถั่ว มีโรตี มีแกงถั่ว มีข้าว มีกุหลาบจามูน แล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งแม่เรียกไม่ถูกนะคะ ตรงฝั่งนี้นะคะ นี่ บาร์ต่อมานะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับเนื้อสัตว์นะคะ วันนี้ที่เราไปก็จะเป็น เนื้อไก่อะค่ะ เรียกว่าอะไร มัสซาล่าไก่เหรอ ประมาณ ประมาณนี้ค่ะ เหมือนแกงไก่บ้านเราอะค่ะ แต่ว่าอาหารอร่อยนะคะ คือ อาหารแบบไม่ใช่เป็นรสชาติอินเดียที่แบบ ว่าแย่นะคะ คือไปกินแล้วอะคิดว่าอร่อยมาก คือแต่ว่าด้วยความที่เราอะทานหวาน เราก็เลยเอาน้ำเชื่อมของขนมหวานใส่ไปในน้ำแกงนิดหนึ่ง อร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆก็ทานอาหารกันนะคะ พอทานเสร็จแล้วนี่ค่ะ ดูปั้นฝันนะคะ เขาก็จะเดินเอาชามไปเก็บค่ะ มันก็จะมีห้องเก็บชามอยู่นะคะ เก็บถ้วยเก็บจานเนี่ยค่ะ เด็กๆก็เอาถ้วยจานไปตรงนี้ค่ะ ก็จะมี พี่เจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็จะคอยรับอยู่ค่ะ พอเก็บจานตรงนี้เสร็จปุ๊บ เด็กก็จะเข้าอีกห้องนึงค่ะ เพื่อล้างมือล้างปากนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่เราออกจากห้องอาหารมานะคะ ฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามห้องอาหารก็จะเป็น boarding ค่ะ เป็นหอนอนนะคะ วันนี้เราเข้าไปในหอนอนหญิงค่ะ คุณพ่อต้องนั่งรอข้างนอกนะคะ ไม่สามารถเข้าได้ค่ะ นี่จ้ะ มาถึงในห้องเลย ตอนนี้นะคะ นี่เตียงปั้นฝันนะคะ เตรียมเก็บค่ะ คุณแม่ก็รื้อของออกมา มาช่วยลูกนะจ๊ะวันนี้ แป๊บเดียวค่ะ เสร็จแล้วจ้า อันนี้เพื่อนรูมเมทยังไม่มานะคะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ เตียงนี้มาแล้ว รอจัดเหมือนกัน เตียงปั้นฝันค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า คุณแม่ก็ช่วยจัดนะคะ คือจะบอกว่าห้องกว้างมากนะคะ แล้วก็ โต๊ะเขียนหนังสืออะ ใหญ่ แต่อันนี้แม่วางของนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ จาก จากที่แม่จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอแม่กลับมาใช่ไหม ปั้นฝันน่ะก็โทรมาเล่าให้ฟังว่าคุณครูอ่ะบอกว่าของสำรองที่เรามีเก็บไว้อ่ะทุกอย่างให้ใส่กระเป๋าล็อกไว้ค่ะ เพื่อที่ว่าของจะได้ไม่หาย แล้วก็โต๊ะก็จะได้โล่งค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็จัดให้ลูกเป็นสัดส่วนแบบนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าง่ายต่อการหยิบใช้นะคะ แต่หลังจากที่แม่กลับมาแล้ว ก็ตามนั้นค่ะ ตามสภาพค่ะ แต่ว่าห้องนอนก็คือโอเคมากค่ะ โต๊ะ หนังสือกว้างใหญ่ เตียงนอนกว้างโอเค ประมาณสามฟุตครึ่งค่ะ แล้วก็ เรามาดูขนมนะคะ พวกขนมของกินนะคะ แม่ก็จะซื้อ เอ่อ กล่องค่ะ มาแล้วก็เอามาใส่เกะใต้เตียงค่ะ นี่นะจ๊ะ ตรงนี้เราจะเก็บพวกอาหารของลูกจากตุนตุนไปเลย นี่ ตรงนี้นะคะ เราซื้อที่อีเกียค่ะ อีเกียเมืองไทยนะคะ พับไปจ้ะ นี่นะคะ แล้วก็มาดูที่ตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าก็จะเป็นตู้เหล็กค่ะ นี่จ้ะ เสื้อผ้าก็จะ แบบนี้เลยค่ะ แขวน อันนี้เป็นชุดนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับพวกเครื่องเรียนแล้วก็จะไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะใส่พวกอุปกรณ์ว่ายน้ำค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นพวกเสื้อกางเกง ก็คือจัดแบบว่าเป็น เป็นสัดเป็นส่วนให้ลูกนะคะ แต่หลังจากที่แม่กลับมาแล้ว แม่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสัดส่วนหรือมันจะรวมกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีเสื้อกันฝนให้ด้วย แล้วก็มีกางเกงช้างเอาไปแจกเพื่อนๆค่ะ ที่อินเดียนะคะ เวลาไปไหนนะคะ เขาก็จะไม่ให้ถุงก๊อบแก๊บถุงกระดาษเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องเตรียมพกถุงของเราไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีถุงไว้ให้ค่ะ เพื่อที่เวลาออกไปไหนนะคะ เขาก็จะได้พกถุงไปไว้ใส่ของนะคะ อันนี้เป็นไทค่ะ ใส่คู่กับชุดนักเรียนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นกางเกงซับในนะคะ เป็นเลกกิ้งซับในนะคะ นี่ ตรงนี้แม่แปะเองจ้ะ ซื้อที่แปะมาแปะเอาไว้ให้แขวนหมวก ถุง เข็มขัดเพื่อให้ง่ายต่อการแต่งตัวนะคะ แต่ว่าพอกลับมาแล้ว ปันฝันบอกว่าครูบอกว่าให้แขวนไว้ในตู้ เพราะว่ากันของหายค่ะ นี่นะจ๊ะขาดไม่ได้เลยจากทุกโรงเรียนนะคะ ต้องพกนี่เลยค่ะ กุญแจ เราเลือกแบบเป็นรหัสนะคะ เราไม่เอาแบบเป็นลูกกุญแจไข เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายง่ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถึงเวลาที่แม่จะต้องแบบว่าแยกกับลูกแล้ว แล้วก็เดินออกมารวมตัวกันค่ะ นี่คณะเด็กไทยนะคะ มารวมตัวกันมาถ่ายรูปกันนะคะ ที่บริเวณหน้าหอพักของหอพักหญิงและหอพักชายนะคะ ตรงนี้นะคะ ผู้ปกครองที่มาส่งเด็กๆก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ ตรงนี้แม่ก็ได้แยกตัวออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มาแอบส่องลูกค่ะ มารอดูลูก แต่ว่าแม่ก็แอบแอบหนีออกมานะคะ เพื่อที่ว่าไม่ให้ลูกแบบว่าเกิดอาการดราม่ากันนะคะ นี่ค่ะ พี่ๆก็ช่วยกันปลอบปั้นฝันนะคะ วันนี้นะคะ แม่ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศของโรงเรียนได้บางส่วนนะคะ เพื่อที่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ อ่า อยากจะศึกษาหาข้อมูลนะโรงเรียนนี้นะคะ ลองดูนะคะ เผื่อเป็นประโยชน์กับผู้ปกครองท่านอื่นได้บ้างค่ะ